ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 27 มกราคม 2564 โดยชาวผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นของวันนี้ ธนวัฒน์ตัวจริงเลสเตอร์เปิดบ้านต้านเอฟเวอร์ตันไม่อยู่จริงๆ โดยเมื่อคืนวันก่อนเลสเตอร์ซิตี้อายุ 23 ปี ลงสนามพบกับทางเอฟเวอร์ตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2 ที่สนามแห่งใหม่ซีเกรฟ โดยเกมนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรดาวรุ่งชาวไทยวัย 21 ปี ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ตัวทำเกม ซึ่งเอฟเวอร์ตันออกนำไปก่อน 1-0 จากเทียรี่สมอลนาทีที่ 27 ต่อมา 30 นาทีต่อมาเจ้าถิ่นเลสเตอร์ได้ประตูตามตีเสมอจนได้จากทางคอรัมไบรท์นาทีที่ 35 เพียงแค่ไม่นานนะผมตีเสมอได้แค่เพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้นเอเวอร์ตันมาขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 จากคังเชียนาอีเวอร์สัน กำลังจบครึ่งแรกกันแล้วนะฮะผมคอนโอซูนิดิสยิงให้กับทางเอเวอร์ตันอีกหนึ่งลูกหนีห่างเลสเตอร์ซิตี้เป็น 3-1 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาต่อที่ครึ่งหลังนะผมงานนี้จาคอบวาเคลลิงนะฮะยิงให้เลสเตอร์ซิตี้ไล่มาเป็น 2-3 ในช่วงนาทีที่ 69 จากนั้นนาทีที่ 78 นะผมนาธานบรอดเฮดมาทำประตูให้กับทางเอเวอร์ตันหนีห่างไปเป็น 4-2 และจบเกมเลสเตอร์ซิตี้U23 ปี เปิดบ้านพ่ายเอเวอร์ตัน 2-4 พลาด 3 คะแนนสำคัญในครั้งนี้จนได้นะฮะ ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปเจ้าหนูธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรดาวรุ่งชาวไทยคนนี้เตรียมลงสนามช่วยเลสเตอร์U23 ปีพบกับทางแบล็กเบิร์นโลเวอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก2ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะเตะกันเวลาตี 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเช่นเคยสำหรับเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคือหนึ่งในนักเตะไทยบนเวทียุโรปที่ทางอากิระนิชิโนะนั้นติดตามดูฟอร์มอย่างต่อเนื่องเพื่อจะดึงสู่ทีมเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะผมเป็นว่างานนี้เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคนนี้ก็ถือว่าช่วยทีมเต็มที่นะฮะก็ไปให้กำลังใจเขากันด้วยนะฮะผมติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สามแข้งบราซิลอาราโนะตามสมทบเข้าแคมป์ที่โอกินาวา โดยงานนี้ความเคลื่อนไหวของทางคอนซาเลสโปโรต้นสังกัดของชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ยกทัพไปเก็บตัวที่ทางโอกินาวาได้3แข้งบราซิลอย่างอันเดอร์สันโลเปส ดักลาสโอริเวล่า ลูคัส เฟอร์นันเดสรวมไปถึงทาคุมะอาราโนะได้เดินทางมาสมทบกับทีมแล้วเพื่อจะเตรียมทีมสู้ศึกเจลีก 2021 นี้ โดยงานนี้อันเดอร์สันโลเปส ดักลาสโอริเวล่า และก็ลูคัส เฟอร์นันเดส ที่เดินทางมาถึงญี่ปุ่นเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมแต่ถูกต้องเลื่อนการแข่งขัน การเข้าแคมป์ออกไปนะฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักในญี่ปุ่นซึ่งล่าสุดทั้ง3คนนั้นได้ลงฝึกซ้อมกับทีมแล้ว ส่วนด้านทาคุมะอาราโนะกองกลางวัย 27 ปีซึ่งมีอาการกระดูกน่องซ้ายหักนะฮะจากเกมเจอกับทางชิมิสึเอสเพาเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนหายเจ็บกลับมาเข้าร่วมการแข่งขันในแคมป์โอกินาวาแต่เจ้าตัวทำได้เพียงแค่เดินเบาๆและทำการฟื้นฟูอยู่กับทีมต่อไป สำหรับทางคอนเซซัปโปโรนั้นมีคิวเก็บตัวยาวที่ทางโอกินาวาถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ก่อนจะเข้าโปรแกรมเจลีก 2021 โดยการเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของโยโกฮาม่า FC ในวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์โดยถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตรับหน้าที่ให้แฟนๆได้ชมเช่นเคยนะฮะใครเป็นแฟนคอนเซซัปโปโรนั้นก็ไปติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกเตรียมปรับเวลานัดเปิดสนามเร็วขึ้นเพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ฉุกเฉินณเวลานี้ โดยการประชุมมาตรการการรับมือโคโรนาไวรัสนะฮะซึ่งจัดขึ้นร่วมกันโดยทีมเบสบอลมืออาชีพและก็เจลีกโดยประชุมผ่านออนไลน์ทีมผู้เชี่ยวชาญเตรียมพิจารณาวางมาตรการหากมีผู้ติดเชื้อหลายคนในช่วงฤดูกาลใบไม้ผลิรวมไปถึงจะยุติการเข้าแคมป์อีกด้วย นอกจากนี้เจลีกยังได้แก้ไขแนวทางในการรับมือกับการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยได้ตัดสินใจมาว่าเหตุการณ์ต่างๆเช่นเกมจะสิ้นสุดลงในเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาญี่ปุ่นในพื้นที่ประกาศภาวะฉุกเฉินสอดคล้องเพื่อสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการจำกัดการจัดงานหากสถานการณ์ฉุกเฉินยังคงดำเนินต่อไปหลังจากในวันที่ 26 กุมภาพันธ์เมื่อเจลีกเปิดการแข่งขันนัดแรกระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งมีกำหนดเริ่มเวลาที่ 19 นาฬิกาเวลาประเทศไทยก็ประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะและจะเริ่มเตะเร็วขึ้นเป็นเวลา 18 นาฬิกาหรือ 16 นาฬิกาในช่วงเย็นของประเทศไทยนั่นเอง ส่วนในวันธรรมดาส่วนใหญ่จะเริ่มแข่งขันกันเวลา 19 นาฬิกาเวลาจะถูกกำหนดโดยพิจารณาจากผู้ชมโดยตัวแทนเจ้าหน้าที่ของสโมสรกล่าวว่าความแตกต่างในชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะมากหน่อยนะมันจะส่งผลกระทบต่อจำนวนผู้ชมอย่างแน่นอนแต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้ เป็นว่างานนี้นะฮะก็ทางเจลีกอาจจะจัดให้เตะเร็วขึ้นในช่วงระยะเวลาในการแข่งขันของแต่ละวันนั่นเองอย่างเช่นเตะเวลา ทุ่มหนึ่งนะฮะของญี่ปุ่นก็จะขยับมาเป็น 6 โมงเย็นของญี่ปุ่นนั่นครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่านโยบายนี้จะกลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่นะฮะก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันได้ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สุโขทัยสร้างสถิติทีมเสียบอลแดนตนเองมากที่สุดในศึกไทยลีกเลกแรก โดยงานนี้นะผมทางค้างคาวไฟสุโขทัย FC นะฮะเป็นทีมที่เสียบอลในแดนของตนเองมากที่สุดตลอด 16 เกมของศึกไทยลีก 2020 ที่ผ่านมา โดยทัพค้างคาวไฟมีสถิติเสียบอลในแดนของตนเอง 253 ครั้ง ตามมาด้วยอันดับที่ 2 อย่าง BG ปทุมที่ 222 ครั้ง ส่วนอันดับ 3 จะเป็นของระยอง FC ซึ่งเสียบอลในพื้นที่ของตนเอง 218 ครั้ง สำหรับ 5 อันดับแรกของทีมที่เสียบอลในแดนของตนเองมากที่สุดในศึกไทยลีกก็มีดังนี้ เริ่มจาก 1 สุโขทัย FC 253 ครั้ง BG ปทุมอันดับ 2 222 ครั้ง อันดับ 3 ก็จะเป็นระยอง FC 218 ครั้ง อันดับ 4 ก็จะเป็นสมุทรปราการซิตี้ 208 ครั้ง และอันดับที่ 5 นะผมก็จะเป็นตราด FC นะฮะจำนวน 199 ครั้งนั่นเองครับ มานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะสุโขทัยก็สร้างสถิติทีมเสียบอลแดนตนเองมากที่สุดในศึกในลีกเล็กแรกนั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเลกที่ 2 นี้จะเป็นใครจะอะไรยังไงต้องรอลุ้นกันศึกไทยลีกกำลังจะกลับมาแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สมศักดิ์ศรีจริงๆซงฮึงมินคว้ารางวัลสุดยอดผู้เล่นปี 2020 โดยงานนี้นะผมทางซงฮึงมินนะฮะดาวรุกชาวเกาหลีใต้ของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมชื่อดังจากเกาะอังกฤษผงาดคว้าตำแหน่ง The Best International Player 2020 ของทาง AFC โดยชนะด้วยผลโหวต 25.03% ส่วนด้านทาคุมิ มินามิโนะจากลิเวอร์พูลนั้นติดอันดับ 9 ด้วยผลโหวต 0.56% นั่นครับ โดยทางซนฮึงมินนั้นได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของศึก AFC International 3 สมัยติดต่อกัน ได้รับการยอมรับในปีนี้ด้วยผลงานยอดเยี่ยม ซึ่งเขาคนนี้ยิงประตูให้กับสโมสรได้ถึง 22 ประตู โดยประสานงานที่ยอดเยี่ยมกับทางแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ โดยเจ้าตัวยังรับการโหวตนะฮะให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของศึกฟุตบอลอังกฤษในเดือนตุลาคมในปีที่ผ่านมา ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลล่าสุดของซงฮึงมิน โดยก่อนหน้านี้ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีในปี 2019-2020 ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2020 ของเกาหลีใต้ และก็กลายเป็นผู้เล่นเอเชียคนที่ 2 ที่ได้รับรางวัลพุสกัสอวอร์ดปี 2020 กันอีกด้วยนะฮะ โดยเรามาสรุป 10 อันดับนะผม The Best International Player 2020 นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากคนที่ 1 ก็จะเป็นซงฮึงมินจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้จำนวน 25.03% อันดับ 2 ก็จะเป็นแมนดี้ทาเรมี่ของปริโออาเว FC ปอร์โต 19.34% อันดับ 3 ก็จะเป็นอาลีอัตนานจากสโมสรแวนคูเวอร์ไวท์แคป 18.14% อันดับ 4 ก็จะเป็นนิกิต้าบรูคาวิสจาจากมัสคาบีไฮฟา 17.39% อันดับ 5 ก็จะเป็นซาดาอัสมูจากเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก จำนวน 12.88% อันดับ 6 นะผมก็จะเป็นฮาเกฮิโร่โทมิยาสึของทางโบริญญา 4.12% อันดับ 7 ก็จะเป็นไอคังอินจากมาเลเซีย 0.74% อันดับ 8 ก็จะเป็นคาเวเรซาอีจากชาวเรือลัว 0.62% อันดับ 9 ก็จะเป็นทาคุมิ มินามิโนะจากทางลิเวอร์พูล 0.56% และก็อันดับ 10 ก็จะเป็นไดจิ คามาดะจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 0.50% นั่นครับโอ้โห เป็นนั้นว่างานนี้นะฮะ ก็สมศักดิ์ศรีซะเหลือเกินซนฮึงมินคนนี้เป็นนักเตะของผู้เล่นเอเชียนะฮะ ที่คว้ารางวัลสุดยอดผู้เล่นแห่งปี 2020 ถือว่างานนี้ไม่น้อยหน้าเขาจริงคนเอเชียสุดยอดจริงๆ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 27 มกราคม 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ